ผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนได้เพียงเด้อเอาวันนี้เรามาติดตามตัวเลขแนวทาง เซียนขาดปัดหรือว่าเซียนขุนไก่พี่น้อง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ตุลา อันนี้คืองวดที่ผ่านมาครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง เนาะทั้ง 65 ทั้ง 59 ถือหลักเป๊ะเลยพี่น้อง บ่ได้กลับจักเม็ดเลย งวดที่ผ่านมาครับ เอางวดวันที่ 16 นี่จะเป็นยังไง อดใจอีกสักครู่ กำลังคำนวณอยู่พี่น้อง เนาะ เอากดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้พี่น้องเด้อเอารอติดตามไปพร้อมๆกันครับเอามาแล้วใครที่รอเซียนขุนไกรงวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่าง เนาะ ทั้ง 65 ทั้ง 59เอามือนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางน้ำกันพี่น้องงวดประจำวันที่ 16 เด้อ ตุลา จะเป็นตัวไหน ให้เอาไปพิจารณาเบิ่ง เนาะเพิ่นให้เพิ่นเขียนผู้คำนวณพี่น้องเพิ่นคำนวณออกมาเพิ่งเสร็จเด้อ รอติดตามน้ำกันว่าจะเป็นตัวไหน ที่บอกกระดาษปากกาชัดๆนะ นี่ปากกานี่จะชัดเจนนะ เข้มๆแล้วจะบ่เห็นอีกพี่น้องเอาค่อยๆค่อยๆเอามือนี่ปล่อยทั้ง3ตัวเลยพี่น้องเด้อทั้งชุด3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง เฮ็ดออกมาแล้ว
ตัดเอาเลยดิ
ล่าสุดตัดออกมาแล้วเข่งๆมาแล้ว คันเก่าก็งองามๆ เนาะ ใครที่รอครับผม วันนี้ คุณจะได้เห็น สมัครบ่มักก็ขึ้นแล้วแต่ FC ได้บาดนี่ เพราะว่าสูตรคำนวณเพิ่นว่าให้มาแล้วก็คือให้เลย งวดที่แล้วก็65กับ95ก็เป็นชุดต่องวดพี่น้องบน3คู่ล่าง3คู่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ให้มา3คู่ บน3คู่ล่างคือกัน
เอาไปเรียกออกดิ
เนาะ เอากำลังบรรจงอยู่พี่น้องกำลังเขียนอยู่ กำลังเขียนอยู่ โอ้ มีขีดเส้นใต้พร้อม
อืม
เอาจะได้ชัดๆให้จะได้ก็ได้ให้ เห็นตัวเลข เอาพี่น้องได้มาแล้วได้มาแล้ว
เขียนเขียนอีกบ่เขียนอีกบ่เขียนเอา
มาปากกามาบานกับ เขียนวัน ที่ให้ จะได้เห็นกันชัดๆพี่น้อง
มี0กับ8เด็ก มาตัวหนึ่ง0กับ8มาตัวหนึ่งมาตัวใด เขาคนจิตเขาหามาหาเนาะ1 0 8
7กับ5มา5
1 0 8วันนี้
งวดนี้ใครอยากวิ่งวิ่ง0กับ8บ่
มาตัวหนึ่ง
0กับ8มา1ตัว งวดวันที่16ได้พี่น้อง ปากกากับมึกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอา0กับ8มา1ตัว
สองตัวตัดเอาบุญมาแต่เดียวตัดเอา
เอา2ตัวให้ตัดเอา
ตัดเอาตัว
แต่ว่าให้เอาตัด3ตัวให้เลย
ง่ายๆเลย
ให้ง่ายๆแต่ว่าทำ
มาแต่เดียวเลย
เอาพี่น้องเตรียมตัว
ให้ใหญ่ใช่ดิ
เอา เตรียมตัวแคปเด้อพี่น้องเด้อ กระดาษแผ่นหน่อยเล็กน้อยพี่น้อง
มีเงินสิ
เพราะว่ามันมาผู้เดียวมันก็ต้องจังซี่ล่ะพี่น้องเอาตัวใหญ่หลายก็ พื้นที่บ่พอคือเก่า เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้อง
ก็เลยฟันอยู่ฟันอยู่
ฮะ
พี่กินมันมี6เพราะว่าเขาแบ่งครึ่งเขาว่า มันจะ 3ตัว
อะไร 6แบ่งครึ่ง
ว่าเดี๋ยวแบ่ง6แบ่งครึ่งเดี๋ยว3เนี่ย
โอ้
มี3ตัวนั้นบ่
เอา ทบทวนให้ FC เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็คือ บน281 294 278นี่คือชุด3ตัวบนครับ แล้วก็ล่าง45 38 30 45 38 30อันนี้ เน้นล่าง งวดที่ผ่านมากันเน้นแบบนี้แหละพี่น้องแบบนี้แหละ3ตัวบน2ตัวล่าง เนาะออกตรงๆเลย มักตัวใดบาดนี่ มักแห้งนี่มักแห้งบ่ ส่วนตัวผู้เฮ็ดสูตรออกมาแล้วมักตัวใดบ่
สงสัย3ตัวแล้ว
เอานี่ขีด พี่น้อง ตัวเพิ่นมักส่วนตัวเด้อเพิ่นมักส่วนตัวเด้อแต่พี่น้องก็รูดไว้เลย
ฉันบอกตัวนี้ออกตัวนี้2ตัวนี้แหละ
ฮะ
ในบนแล้ว
บน น่าจะมาตัวนี้
7 8 9 4นะ
โอ้ปากกาตัวมันออกยากความที่พี่น้องจะเลย
มันจะมาเต็ม
โอ้มันจะหาอะไร
มันต้องกันบ่กัน
บ่ต้องยากกันที
ต้องกันยาก
โอ้ เอาตัวคนบ่ซื้อดิติ
4 5 4 5ยังมีคนสี่น่ะ 2 3มันซื้อไปแล้วมันเต็มมันแล้วล่ะ
โอ้ตามที่จริง2 3ก็มีตีสูตรนี่
มันคนเขามันไม่ซื้อไปหรอก
เอาซื้อไปกับที่บ่เนี่ยถ้าว่าสูตรตัวของก็ได้
บ่
ว่าเอาบ่ตัดสิบเลย โอ้ย2 3พี่น้องเลข
มันหาซื้อที่นี่ผมมีเขาไปหรอ
เพราะว่าไปหาไว้แล้วบ่มีแล้วซั่น
เขาบอกไปแล้ว
เอาอันนี้คือ ชุดเน้นล่ะพี่น้องเนาะคนมักส่วนตัวเด้อ294 278แล้วก็ล่าง ตัวคนมามักน้ำนี่แหละว่าซั่น
ตัวมาเจ๊ดิ
มันก็เคยมาอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มาเคยมา เคยออกด้วยตัวนี้
จะโดน
บ่แน่บ่นอนแล้วพี่น้องตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมา เนาะ
มักปฏิ
มักนำบ่45 38 30กลับบ่
บ่ กลับ
คือจังมาหันติ
บ่กลับเลยซื้อซั่น
งวดที่ผ่านมาก็ไม่ต้องกลับนะ
3ตัวก็บ่ต้องกลับซื้อตรงๆซั่น
3ตัวก็ไม่ต้องกลับ
บ่ซื้อซั่น
โอ้
ไปอยากกันตรงตัวบ่เสียหลายตัว
ประหยัดเงินถือกับ
ถือก็ถือบ่ถือก็เราไปเนาะ
ถือกับมันเต็มๆเนาะเต้ พี่น้องแคปหน้าจอเอาดิ
ถือว่ายันนี่ยันถือว่ายันนี่ก็จะว่าจะได้คืน
ถือว่ายันแต่ขึ้น
คืนเงินคืนบ่ขายให้นะ
โอ้ยเจ้ามือย่านตัวสั่นนี่ บ่อยู่อย่างนี้
บ่ยันตัวเขาเองเอาเองด้วย เจ้าเสียใจว่าซื้อหาเก่าไปเขาเจ้าคืน
งวดว่าหันเต้ ให้ฟันหาเก่าฟันลางพร้อมเด้พี่น้อง คืนว่าสั่นเด้ เอาอันนี้คือตัวเลขชุดต่องวดได้พี่น้องเด้อของเซียนขุนไกรครับ เนาะมักนำบ่พี่น้อง294ตัดเอา เนาะ
ตัดให้มันน่ะให้ตัดอยู่แล้วละ
ตัดเอาเด้อพี่น้อง3ตัวก็ตัดเอา อย่าว่าออกมาแล้วบ่ตัดลืมตัดเด้อ ถ้าตัดมันสิเปลืองกระดาษโพดพี่น้อง
ไม่เห็นเด้อ
อ้าวครับผม อันสิไล่ตาน่ะหน้าคัดตัด เนาะอันนี้ก็เพิ่นเน้นบนเน้นล่างมาให้ได้เพียงเด้อ แคปเอาซูมเอา เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เป็นแนวทาง ชุดต่องวดของ เซียนขุนไก่ครับ วันที่16ตุลา เอางวดนี้ไปหาพี่น้องได้ยินข่าวว่าออกมาแล้ว2ตัว3ตัว เนาะของรัฐบาลเด้อ เนาะเพิ่นว่าได้มาแล้วแหละออกมาแล้วบ่รู้ว่าไปหาเอา อยากได้ชุด2ตัว3ตัวงวดนี้มีโอกาส อาจจะได้ง่ายอยู่ดอกงวดนี้ เนาะ
บ่คือหมู่
เพราะว่าเพิ่นรัฐบาลให้เพิ่นออกมาให้ได้ชุด2ตัว3ตัวสลับนะ
มาแล้วบ่
ว่าจำหน่ายงวดวันที่16นี่ตัว
หืม
<coughs> ได้ยินว่า งวดนี้แหละงวดที่ถึงนี่
โอ้ยถ้าจำได้มันถึงยากนะ
ฮะ
ที่ดังๆเลยดังๆบ่มีออก บ่มีออก
นี่ละเพิ่นสิจับนายไปหาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ดังบ่มีออกตัวนี้ดังเที่ยวเลยนะ
อ้าว
ไม่ได้ว่าปีนั้นบ่ปีนั้นบ่ปีนั้น
พี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะสุดต่องวดครับผมเป็นจังไดจะมาตามอีกครั้งหนึ่งเลขฝันเพิ่นฝันจังไดฝันดีบ่หรือว่าจะมีอีหยังเปลี่ยนแปลงบ่โค้งสุดท้าย ติดตามกดรอไว้เลยครับอันนี้ ก็คือ ชุดต่องวด
ฝันอยู่แต่วันว่า6นี่แบ่งออกครึ่งนึงเดี๋ยวครึ่งนึงเดี๋ยว3ฝัน
โอ้โอ้ได้ตัวเดียว63บ่ได้บ่
มันเอาเดี๋ยวมัน6เดี๋ยวนี้สิ่งได้3
โอ้เอาอันนี้เขาฝันพี่น้อง เอาสำหรับชุดนี้ แห้งๆครับ ประมาณซ้ำนี้เนาะ
นี่ตัว
ฟันขาดแล้วแม่นบ่
ถ้ามีเนี่ย
ฟันขาดแล้วพี่น้อง แคปหน้าจอครับผมเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนครับผม นะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนำกันพี่น้องสำหรับเซียนขุนไกรครับผม เนาะ
เห็นมั้ยนะ